เอาตัวเองไปชุบแป้งทอดใช้เป็นเพื่อนชุบแป้งทอด ไม่งั้นก็ไปตัวเองแบบ ไปใส่ลูกชิ้นก็ได้ จะได้เป็นแบบเพื่อนพิเศษเพิ่มลูกชิ้นอะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยมันอยากเป็นแฟน
แต่เราไปคุยกับคนอื่นควรทำไงดีครับ น้อง ถ้าแฟนน้องไม่เป็นใบ้เนี่ยพี่ว่าเขาต้องไปคุยกับคนอื่นบ้าง วันหนึ่งเขาต้องเจอเพื่อนบ้าง เจอพ่อเจอแม่ เจอพี่เจอน้อง นะครับ เจอเพื่อนที่ทำงาน ก็ต้องไปคุยกับคนอื่นบ้างแหละจริงๆ
สั่นทั้งใจ ข้างรักคุณจนไม่ไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี
โอเคกันด้วย นะครับทุก คน วันนี้ผมก็ จะพา มาดูใครนะ ที่มันไปแข่งมา กับนะ แข่งมากับ คนบางคนที่มัน ชื่อว่าอะไรนะ อะไรเว็บ อะไรเว็บราชาเลยนะราชาหล่อเท่อะราชาหล่อเท่อะ ใครนะที่มันไปแข่งกับราชาหล่อเท่อะวันนี้เราจะมาดูกันไป ดูกันเลย มาที่คลิปแรกกันเลยนะครับทุกคน
จอนมีคนบอกไก่ เกี่ยวอะไรเป็นไก่ตัดของได้เหรอ จอนมีคนบอกไก่
อะไรเขาพูดว่าอะไร ได้ยินกันไหม เขาพูดว่า
เกี่ยวอะไรเป็นไก่ตัดของได้เหรอ
โอ้โห โอ้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อะไรกันไม่รู้เนี่ย โอ้ไปดูอันอื่นกันไปดูอันอื่น ของทีมกันเลย มาเริ่มดูกันใหม่นะคลิปแรก โอเคไปกันเลย
อยากได้แฟนเก่ากลับมาต้องทำยังไงคะหาแฟนใหม่ง่ายกว่าไหมอะบางทีแฟนเก่าเราแบบก็ไม่จำเป็นบ้าคือเราอ่านหนังสือเล่มเดิมตอนจบมันก็เหมือนเดิมอะน้องเอาไปหาหนังสือเล่มใหม่อ่านดีกว่านี่ อยากได้แฟนเก่ากลับมาต้องทำยังไงคะหา
งงตึ๊บเลย งงตึ๊บเลย ต่อไปต่อไปเลยต่อไปเลยไม่ อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ต่อกันเลย
รักเขา
โอ้ยตก รักเขาข้างเดียวทำไงรักเขาข้างเดียวทำไง
เดียวทำไงสมมติเว้ยนี้อันนี้แนะนำเลยสำหรับคนที่รักเขาข้างเดียวนะครับ
สมมติว่า
สมมติว่านี่เป็นคนที่น้องชอบใช่ปะ นี่คือน้อง อยู่ใกล้ๆนี่ ปึ๊บนี่คือน้องนะครับนี่เป็นคนที่น้องชอบนะนี่คือน้องรักเขาข้างเดียวใช่ไหม ย้ายดิยืนตรงนี้ อ่ะตอนแรกรักเขาข้างขวาใช่ปะก็เจ๊มารักเขาข้างซ้ายให้เป็นรักเขาสองข้างไงถ้าไม่พอน้องมันหนีมายืนตรงนี้เป็นรักเขาข้างหน้าด้วยยืนตรงนี้นี่เป็นรักเขาข้างหลังข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้ อู้ได้รักเขาหกข้างเลย เต็มที่
เอิ่ม
รักเขาข้างเดียว
เอิ่มกีมครับ กีมเขาฝากเตือนนะครับมันไม่ใช่รักอย่างงั้นมันคนละรัก เฮ้ยตบหัวที่ดีเลย วัน วัดดีวัดดีเอ้ยมันเขียนหวัดดีผิดหรือเปล่าหวัดดี GM
วัดดีวัดดี GM ผมตามผมตามมา ผม
เอออะไรวะใครมาวะเดี๋ยวไปดูดิ มาต่อเลย
ตามมา แต่ ช่อง พี่ปรีครับ วัด
โอ้ยผมฟังไม่ออกอ่ะโอ้ไปดีกว่าไปอันเท่าไหร่ละเนี่ย
ดี GM ผมตาม
เราไม่รู้จำได้ เป็นได้แค่เพื่อนทำไงดี
แค่เพื่อนทำไงดีเอาตัวเองไปชุบแป้งทอดใช้เป็นเพื่อนชุบแป้งทอด ไม่งั้นก็ไปตัวเองแบบ ไปใส่ลูกชิ้นก็ได้จะได้เป็นแบบเพื่อนพิเศษเพิ่มลูกชิ้นอะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยมันอยากเป็นแฟนไงโอ้ย
เป็นได้
GM เขาอยากเป็นแบบ เหมือนแฟนเหมือนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็น โอ้โหทุบแป้งคุงแป้งทอดเลยนะนี่สงสัยหน้าอร่อยเลยอ่ะหน้าอร่อยเลย
เพื่อนทำไงดีเอาตัวเองไปชุบแป้งทอดใช้เป็น
โอ้โห no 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 หิวตัง หิวตัง
มีคนบอกหิวตังก็เอาเงินไปต้มกินดิ เต็มที่พี่ไม่ได้ห้ามน้องอย่าต้มอะไรกินต้ม
มันกินไม่ได้ต้มแกงต้มอะไรไม่ได้
หนังสือเรียนกินก็แล้วแต่น้อง น้องบอกหิวเงินก็เอาเงินไปต้มกินไป
เออเฮ้ย
มีคนบอกหิวตังก็เอาเงินไปต้มกินดิ
อืมอืม ไปเอาไปไม่ใช่ละ
เจียม
GM พูด พูดเหรอ พูด GM พูดถูกมาก GM พูดถูกมาก
ถูกมาก อยากให้พูดแพงๆป่ะล่ะฮะ Chanel Hermes นะ Louis Gucci แต่ Gucci ก็ไม่แพงมาก Prada พอยัง
อ๋อไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
Porsche Lamborghini McLaren
โคมัดแตงเลยไม่เอานะ
นะพูดแพงๆนะ
โอเค
GM พูดถูกมาก
ไปแล้วไปแล้วไปนี่นี่ว่า
อยากให้
นี่เหรอ เรื่องของมึงอ่ะเรื่องของมึงอ้าวเฮ้ย
มีคนบอก GM เพชรกูติดลบเรื่องของมึง คือถ้าจะไม่มีปัญญาพิมพ์คำที่สุภาพมาพี่ก็คงไม่คุยกับน้อง มีคนบอก GM เพชรกู
อยาก ให้ GM เป็น นายก <gasps> ชัดเจน
อยากให้ GM เป็นนายก <laughs> คนเก่าเขายังไม่ออกเลย <laughs> อยู่อีกนานขนาดนั้นไหม <laughs>
ลุงตู่ยังไม่ออกเลย GM เป็นเดี๋ยว
อยากให้ GM เป็นนายก
นักหมัดให้อีกรอบหรอกนะ
คนเก่าเขายังไม่ออกเลย อยู่
GM ผมขอโทษ
GM ผมขอโทษผมพิมพ์ผิดผมสูบตัวละครชีโร่ลงแรง ผมแคมป์บ้านบ้านหนึ่ง ผมสูบเข้าไปเล่น เลยพบว่าตัวละครมีลิ้นด้วยหรอ ทำไหมไม่เอาตับไตไส้ปรุง ไส้ปรุงด้วยคือถ้าไม่ปรุงจะไม่อร่อยมาเลยจะได้สมจริงทำไหมไม่ทำปืนใหม่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปรุงเลยเหรอ กินอร่อยเลยนะเนี่ย กินหน้าอร่อยเลยโอ้โห
GM ผมขอโทษผมพิมพ์ผิดผมสูบตัวละครชีโร่ลงแรง
ไป มาอีกคลิปเดียวนะครับผมก็จะจบคลิปกันนะครับ ก็ ชอบนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดดิ่งแจ้งเตือนมา ผมจะดูคลิปสุดท้ายเลยครับแล้วก็จะปิดปิ้งเลยครับ แฟนไปคุยกับคนอื่นโอเคโอเค
แฟนเราไปคุยกับคนอื่นควรทำไงดีครับ น้อง ถ้าแฟนน้องไม่เป็นใบ้เนี้ยพี่ว่าเขาต้องไปคุยกับคนอื่นบ้างวันหนึ่งเขาต้องเจอเพื่อนบ้างเจอพ่อเจอแม่เจอพี่เจอน้อง นะครับเจอเพื่อนที่ทำงาน ก็ต้องไปคุยกับคนอื่นบ้างแหละจริงๆ
เดี๋ยวนะ คนละคุย ภาษาหมัดซะมากนะคนละคุย GM กวนไปไหน GM มา ปิดคลิปกันเถอะคุยกับดีไม่รู้เรื่องแล้ว มา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณครับ
ทุกๆครั้งที่ผมนั้นคิดถึงคุณนั้นทำให้ใจผมวนผมนั่งนึกถึงแต่เรื่องเก่าๆที่ผมนั้นทำให้คุณต้องกลุ้ม ตอนนี้ผมไม่มีคุณแล้วและผมก็เข้าใจว่าคุณไม่กลับมาหา